มีรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่ง เมื่อเปลี่ยนขนาดความกว้างความยาวและความสูงของรูปทรงนี้แล้ว ปริมาตรจะเปลี่ยนไป จะถามว่าปริมาตรเพิ่มขึ้นหรือลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากโจทย์ถามปริมาตรที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเราจะกำหนดขนาดของรูปสี่เหลี่ยมเป็นขนาดเท่าไหร่ก็ได้ เมื่อคำนวณเงื่อนไขตามที่โจทย์ระบุแล้ว เปอร์เซ็นต์ในขั้นตอนสุดท้ายจะได้เท่ากัน เพื่อให้ง่ายในการคำนวณ ขอแนะนำให้สมมุติเป็นตัวเลข 100 เพราะ 100 เป็นฐานของเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ารูปเดิมมีขนาดกว้าง 100 เซนติเมตร ยาว 100 เซนติเมตร และสูง 100 เซนติเมตร ขนาดของรูปทรงสี่เหลี่ยมนี้ถูกเปลี่ยนแปลงโดยด้านกว้างเพิ่มขึ้น 20% ด้านกว้างเดิม 100 เซนติเมตร เพิ่มขึ้น 20% ก็คือเพิ่มขึ้นร้อยละ 20 รูปใหม่จะได้ด้านกว้างเป็น 120 เซน ด้านยาวลดลง 10% รูปเดิมด้านยาวยาว 100 เซนติเมตร รูปใหม่ลดลง 10% ก็คือลดลง 10 เซน รูปใหม่จะยาวเพียง 90 เซน ส่วนสูงลดลง 10% รูปเดิมส่วนสูง 100 เซนติเมตร รูปใหม่ลดลง 10 เซน รูปใหม่จะสูงเพียง 90 เซนติเมตร ปริมาตรเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง รูปเดิมกว้าง 100 ยาว 100 สูง 100 ผลคูณคือ 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร รูปใหม่ กว้าง 120 ยาว 90 สูง 90 ผลคูณคือ 972,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร รูปใหม่มีปริมาตรน้อยกว่ารูปเก่า ปริมาตรที่ลดลงหาได้โดยนำปริมาตรของรูปใหม่ไปลบกับปริมาตรของรูปเก่า ปริมาตรลดลง 28,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะถามว่าปริมาตรลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีคำนวณปริมาตรที่ลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือให้เขียนปริมาตรที่ลดลงอยู่ในรูปเศษส่วน และนำเศษส่วนตัวนั้นไปคูณด้วย 100 ปริมาตรลดลง 28,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากปริมาตรทั้งหมด 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร นำเศษส่วนจำนวนนี้ไปคูณด้วย 100 ผลคูณคือ 2.8%